بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติ ความเมตตาจำเริญ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ จงประสบแด่พี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ก็ชุกรในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ที่ให้ผมได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง ที่ได้มาพบปะพูดคุยกับพวกเราทั้งหลายนะครับ ผมเองนะครับ หัวข้อนี้เนี่ยจริงๆก็ก็ได้พูดมาหลายครั้งนะครับ แล้วก็เป็นหัวข้อที่ผมอยากจะพูดนะครับ เนื่องจากผมเห็นว่ามันมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ โดยเฉพาะสถานการณ์โลกเราปัจจุบันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เราจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะครับ ซึ่งเป็นความมุ่งมั่นปรารถนาของคนทุกหมู่เหล่านะครับ ไม่ว่าเราจะนับถือศาสนาใดก็ตามนะครับ ทำไมหัวข้อนี้สำคัญนะครับ นั่นคืออันแรกที่ผมอยากจะพูด อันที่สอง ในที่นี้ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นพี่น้องมุสลิมเรา ผมเข้าใจว่ามีพี่น้องชาวพุทธก็มาร่วมอยู่ สองสาม ท่าน ผมเข้าใจถูกนะ ถูกไหมครับ นะครับ ซึ่ง ซึ่งในวันนี้ก็ลองมาฟังดูนะครับ ถึงแม้ท่าน ท่านไม่ใช่ ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลาม แต่ท่านก็อยู่ร่วมกับพี่น้องมุสลิมนะครับ ก็ลองมาฟังดูครับว่าในทัศนะอิสลามนั้นมันมีหลักการยังไงในการอยู่ร่วมกัน และอันที่สามนะครับ ผมก็จะมาพูดถึงตัวอย่างของการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุ โดยเฉพาะจากประสบการณ์ตรงของผมนะครับ ซึ่งอยู่ในภาคเหนือ ถึงแม้บริบทอาจจะแตกต่างนะครับ ในภาคเหนือมุสลิมเราจะเป็นคนส่วนน้อยที่อยู่ในสังคมในชุมชนนะครับ ทางนู้น แต่ในขณะที่พี่น้องทางใต้ในมุสลิมหลายจังหวัด โดยเฉพาะสามจังหวัดเนี่ยก็จะเป็นมุสลิมเป็นคนส่วนใหญ่ หลายคนก็มักจะพูดนะครับผมก็จะมีโอกาสพูดคุยกับพี่น้องในสามจังหวัดหลายคนก็จะจะบอก ของอาจารย์ทำได้เป็นบริบทในภาคเหนือของเราเนี่ยมันบริบทต่างกันอะไรต่างๆแต่พวกเราก็ลองผมผมก็จะท้าทายความคิดนั้นต่อครับว่าถึงแม้บริบทเราอาจจะต่างกัน ประวัติศาสตร์ความเป็นมาหลายเรื่องแน่นอนมันต่างกัน นะครับ แต่โดยหลักการถ้าเราบอกว่าเรายืนอยู่บนฐานของอิสลาม นะครับผมคิดว่าจุดนั้นมันก็มีอยู่ร่วมกันอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาพูดถึงฐานอันนั้น นะครับ ถึงแม้บริบทมันจะมีความแตกต่างนะครับก็ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ลองดูว่าฐานอันนั้นเนี่ยมันยังจะไปใช้ได้ไหมถึงแม้จะบริบทที่มันจะต่างกัน ทำไม มุมมองนะครับผมเล่าให้พวกเราฟังคุยกับพี่น้องหลายคนในในในภาคเหนือในเชียงใหม่เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเขาก็จะมีความรู้สึกเห็นใจกับพี่น้องทางใต้นะครับสถานการณ์ความรุนแรงต่างๆที่มันเกิดขึ้น นะครับ เป็น ตอนนี้กลายเป็น เกือบบอมในในในเป็นทุกวันนะครับมีระเบิดเกิดขึ้นสองวันก่อนผมอยู่นราธิวาสก็เจ็ดจุดนะครับที่นราธิวาสพี่น้องทางนู้นเนี่ยเขาก็จะมองด้วยความเห็นใจนะครับว่า อยากเห็นเหตุการณ์มันสงบ อยาก เห็นการอยู่ร่วมกันนะครับด้วยความสันติสุขเขาก็จะมีมุมมองถามว่าเฮ้ยพี่น้องทางเชียงใหม่ทางที่อื่นเขาคิดยังไงนะครับอันนึงที่ผมได้ยินมาแล้วก็อยากจะเล่าให้พวกเราฟังสำหรับพี่น้องในที่นี้มีสามจังหวัดหลายคนนะครับผมเข้าใจว่าสิบกว่าคน เขาจะมองว่า มันมันไม่เหมือนกันของเราเนี่ย คนพ่อรุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยเป็นคนอพยพที่เข้ามาอยู่ นะครับใน ในภาคเหนือในแผ่นดินไทยนะครับ พวกพวกเราจะเห็นผมตั้งใจที่มาให้พวกเราเห็นนะครับชื่อผมเนี่ยสามชื่อครับสุชาติเกิดมานะครับ แต่แต่พ่อเป็นคนจีนครับเดินเท้ามาหลังเหมาเจ๋อตุง ปฏิวัติเหมาปฏิวัติปิดประเทศกับพ่อก็กลับประเทศไม่ได้ก็มาแต่งงานกับแม่ที่ที่เชียงใหม่ ก็ต้องขอบคุณเหมาเจ๋อตุงด้วยนะครับที่ให้ผมได้มาเกิดที่เมืองไทยที่เชียงใหม่ พอพ่อเกิดก็ต้องเขียนจดหมายกลับบ้านไม่มีไลน์ Facebook นะครับ ก็ตอนนี้มีลูกละ คนโตเป็นผู้ชายให้ตั้งชื่อหน่อย นะฮะเขาจะให้ความสำคัญมากกับชื่อนะครับคนจีนเห็นชื่อปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าเป็นคนรุ่นไหน นะครับชื่อเนี่ยมันจะบอกนะครับเพราะฉะนั้น ก็ได้ชื่อจีนมาเหอฟู่เฉียง แหม่ ได้ฉีเฉียงเฉียงนะฮะเหอฟู่เฉียงนะครับเพราะฉะนั้นคนรุ่นผมเนี่ยจะมีเฉียงเหมือนกันหมดเลยครับตอนนี้ผมมีลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งที่มาจากจีนตอนนี้หลานจากเมืองจีนมาอยู่ที่บ้านมาเรียนหนังสือที่เชียงใหม่ ก็ยังไปมาหาสู่กันนะครับหลังจากที่เปิดประเทศหลังจากที่การเดินทางสะดวกเดี๋ยวนี้บินตรงจากผมบินตรงจากเชียงใหม่ไปคุนหมิง ใกล้กว่าบินตรงจากเชียงใหม่มาหาดใหญ่ นะครับไม่ถึงชั่วโมงครึ่งถึงแล้วครับคุนหมิงเครื่องลงแล้วครับ นะฮะหาดใหญ่ใช้เวลาก็พอๆกันเกือบสองชั่วโมงนะครับเพราะนั้น หลังจาก เจ็ดวันเราก็ทำอากีก็เหมือนกันครับก็พาอุ้มไปหาอิหม่ามก็ได้ชื่ออบูบักัรอบูบักร ชื่อภาษาอาหรับมานะครับเพราะฉะนั้น แม้แต่ในความเป็นตัวตนของผมพวกเราลอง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 ถามตัวเองด้วยครับ ผมไม่ใช่ผมไม่คิดว่าผมคนเดียวครับที่มีความเป็นตัวตนที่มีหลากหลายเยอะแยะมากมายสามชื่อ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดต่อไป นะครับ นะครับมีทั้งชื่อไทยชื่ออาหรับชื่อจีนอัตลักษณ์ของความเป็นไทยอัตลักษณ์ของความเป็นมุสลิมอัตลักษณ์ของความเป็นจีน นะครับ ที่มีอยู่ในตัวเอง นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราเราลองตั้งคำถามว่าในตัวเราเนี่ยมีมี อัตลักษณ์ของเราคืออะไรนะครับซึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ อย่างนี้ครับ ทำไมเรื่องนี้จึงสำคัญครับการอยู่ร่วมในสังคมพหุ นะครับเราจะเห็น นะครับจากผมไปดูรายงานของของยูเนสโกเนี่ยบอกเลยครับที่ผ่านมาการสูญเสียของมนุษย์จำนวนมากมายครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันล้วนมาจากความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันนะทั้งๆที่เราเป็นมนุษย์ด้วยกันนะแต่มันไม่มีความไว้วางใจกัน เกิดขึ้นเพราะอะไรเดี๋ยวก็ลองดู ความสัมพันธ์ระหว่างศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งอัตลักษณ์ศาสนาชาติพันธุ์มีความสำคัญอย่างมากศาสนาถึงแม้ไม่ใช่สาเหตุหลักแต่ก็มีการนำไปสร้างความชอบธรรมในการใช้ความรุนแรงนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจนกระทั่งผมเนี่ย เถียงกับเพื่อนคนหนึ่งนะน่าสนใจมากฮะเขาบอกว่าโอ้ศาสนาเนี่ยตัวดีเลยครับที่ เป็นบ่อเกิดของความรุนแรง เพื่อนเนี่ยไม่ใช่มุสลิมชอบกินเหล้านะ อดีตประวัติศาสตร์ของมนุษย์เนี่ยไม่มีสงครามน้ำเมา ไม่มีคนเมาเหล้าแล้วชวนกันไปทำสงครามไม่มี แต่คนที่คลั่งศาสนาแล้วทำสงครามศาสนาเนี่ยมันมีเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ ซึ่งตรงนั้นก็ต้องเถียงกันได้ต่อไป นั่นนั่นนั่นมันก็เกิดขึ้นจริงแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันเราก็มองด้านเดียวไม่ได้ นะครับแน่นอนครับมันมีคนที่เอาศาสนาไปไปรับใช้ความรุนแรงแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย มันมีคนศาสนิกอีกเยอะนะครับในโลกนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ ระบุตัวเองว่านับถือศาสนาใดศาสนาหนึ่ง นะครับ ซึ่งเขาก็อยู่อย่างสงบเขาก็อยู่อย่างเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมในความเชื่อในแต่ละศาสนาของเขา นะครับเขาไม่ได้ไปใช้ความรุนแรงคนรุนแรงอาจจะมีส่วนหนึ่ง แม้แต่สามจังหวัดเจ็ดจุดต่อให้เจ็ดจุดในนราธิวาสที่ผมอยู่ในวันนั้น ในขณะที่มันมีกี่อีกอีกกี่อีกกี่อำเภอกี่กี่พันหมู่บ้าน นะครับที่ที่เขาไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ก็ต้องต้องเถียงกันแต่เราก็ต้องยอมรับความจริงว่ามันมีการเอาศาสนาที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับมันมีเอาไปเชื่อมโยงกับการใช้ความรุนแรงอย่างมาก การ ยิ่งสงครามในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่ระหว่างรัฐต่อรัฐแล้วนะครับมันจะเป็นสงครามนะครับระหว่างความขัดแย้งในเรื่องศาสนาชาติพันธุ์อยู่เยอะ ทำไมเรื่องนี้สำคัญครับแน่นอนครับผมจริงๆผมไม่อยากจะขึ้นรูปอย่างนี้เลยนะครับ แต่นี่คือนิตยสารไทม์เอาไปลงครับ พวกเราพวกเรารู้จัก นะครับพระวีรทุ ซึ่งอยู่ในพม่าเกิดเหตุการณ์ นะครับ ตามล้างตามเช็ดมุสลิมนะครับในในพม่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับตัวอย่าง ในเมืองมิถิลานะครับ เผามัสยิดเผาโรงเรียนนะครับเด็กตายไม่รู้เท่าไหร่นะครับที่เกิดขึ้น นะครับแล้ว We love วีรทุครับ วีรทุได้รับรางวัลนักพระนักสันติภาพครับ นะครับเพราะฉะนั้น ตรงตรงตรงเนี้ยนะครับมัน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 แล้วแล้วแล้วก็มีมีพระ ในบ้านเราบางรูป บอกว่าประกาศใช้วีรทุโมเดล ผมก็ไม่อยากขึ้นรูปหรอกครับ เพราะแค่ได้ยินเสียงท่านนี่ผมก็เครียดแล้ว ต่อไปพระ ใครฆ่าพระหนึ่งรูปในสามจังหวัดเราจะต้องเผาหนึ่งมัสยิด ใครอยู่ใกล้มัสยิดไหนเผามัสยิดที่นั่น นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมันเป็นพระได้ยังไง นะครับ ผมพยายามจะพูดกับพวกเราตลอดเราอย่าไปโจมตีอย่าไป ปะทะ กับพระในลักษณะอย่างนี้ครับ สำหรับคนที่เป็นมุสลิม เพราะผมคิดว่ามีชาวพุทธจำนวนมากเขาจะไม่ยอมครับให้มีพระแบบนี้ในสังคมไทย นะครับ ใครที่ดูได้ดูคลิปเล็กๆที่นครศรีธรรมราชก็ออกมาเป็นพระเหมือนกันนะครับออกมาโจมตีแล้วครับว่าโอ้พระแบบนั้นเนี่ยไม่ใช่พระแล้วครับแล้วท่านเรียกตัวเองไม่ยอมเรียกตัวเองว่าพระด้วยซ้ำเรียกชื่อตัวเองครับตอนออกคลิปเนี่ยผมเพิ่งดูก่อนที่จะเดินทางมา ที่หาดใหญ่เนี่ย ผมไม่อยากเรียกตัวเองว่าเป็นพระ เพราะว่าการบางทีการเรียกตัวเองว่าเป็นพระเนี่ยมันไปยึดติดกับอะไรบางอย่างแล้วมันทำให้เรารู้สึกเนี่ยเหนือกว่าคนอื่นท่านคิดแบบนั้นเลยนะฮะ นะและท่านก็พูดถึงไม่เห็นด้วยกับพระ มหาพิชาติอย่างไร นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดต่อไป เกิดได้ยังไงครับในสามจังหวัดพระจะไปบิณฑบาตเนี่ยต้องมีทหารคุม นะครับ เรา ผมในฐานะมุสลิมเนี่ยถึงแม้ผมจะอยู่ต่างต่างต่างจังหวัดต่างบริบทก็ตามเนี่ยผมก็จะต้องตั้งคำถามแบบนี้ครับว่าในสังคมมุสลิมเราปล่อยให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้อย่างไร นะครับ ในขณะที่เราเราเห็นถ้าเรากลับย้อนไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของอิสลามเนี่ยนะครับ ในธรรมนูญมะดีนะห์ก็ดี นะครับในประวัติศาสตร์ความขัดแย้งต่างๆก็ดีครับมุสลิมจะต้องช่วยกันปกป้องศาสนิกอื่นใครที่จะมาทำร้ายเพื่อนบ้านไม่ว่าศาสนิกใดก็ตามเราจะต้องลุกขึ้นมาช่วยกันปกป้องครับ วันนี้เราให้ทหารถือ เอ็ม สิบหก คุมพระไปบิณฑบาตเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าน่าหดหู่ใจ มาก ทำไมเราต้องพูดเรื่องนี้ครับกี่พันศพแล้วครับ ตั้งแต่ปีสี่เจ็ดมาเนี่ยนะครับดูน้ำตา เด็กกำพร้านะครับเต็มบ้านเต็มเมือง ที่เกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเลยเนี่ยเราจึงต้องมาพูดคุยกันครับเราในฐานะผู้นำชุมชนเนี่ยเราจะต้องทำยังไงครับที่จะต้องสร้างให้เกิดการอยู่ร่วมกัน นะครับอย่างสุขสงบให้เกิดขึ้นเป็นเป็นอามานะของพวกเราทุกคน แพร่กระจายไปทั่วอิสลามโมโฟเบีย นะครับ อิสลามโมโฟเบียเรามุสลิมเราเรียนประวัติศาสตร์มันไม่ใช่เรื่องใหม่ นะครับตอนสมัยท่านศาสดาเผยแพร่อิสลามก็ถูกครับ ต่อว่าทำร้ายคนบ้า นะครับ ตามล้างตามเช็ดต้องหนีนะครับสิบสามปีในมักกะสิบปีในมะดีนะห์สิบสามปีในมักกะอยู่ไม่ได้ก็ต้องอพยพฮิจเราะห์ ไปที่มะดีนะห์นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่แต่เราก็จะเห็นครับ การปะทุที่ผมคิดว่ารุนแรงที่สุด สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ไอ้สองพันหนึ่งนะครับเป็นปีที่ผมไม่เคยลืมเลยครับเพราะเป็นปีเป็นปีที่ผมเดินทางไปถึงไปเรียนผมไปเรียนได้ทุนไปเรียนต่อหนังสือเรียนหนังสือที่มหาวิทยาลัยฮาวายที่อเมริกาเนี่ยผมไปถึงเดือนกรกฎาคม กรกฎาสิงหากันยาสิบเอ็ดกันยาเกิด ผมจะลืมได้ยังไงครับผมตื่นขึ้นมาละหมาดซุโบฮ์ตอนเช้าละหมาดเสร็จ กำลังเอ๊ะลงไปอีกสักงีบสักหน่อยยังไม่ทันงีบเพื่อนโทรมาจากอีกหอพักอีกอันหนึ่งพี่พี่รีบเปิดดูทีวีเดี๋ยวนี้ ผมว่าต้องเกิดเรื่องใหญ่แน่นอนพูดแค่นี้ครับ ต้องเกิดเรื่องใหญ่แน่นอนผมรีบเปิดทีวีครับเปิดไป ซี เอ็น เอ็น ภาพเครื่องบินกำลังพุ่งชนตึก World Trade พุ่งชนตึกปุ๊บ มุสลิมโห่ร้องดีใจมีความสุขผมเข้าไปในอินเทอร์เน็ตโอ้โหไอ้มุสลิมไอ้เนี่ยไปลงนรกแบบถ้อยคำสารพัด หยาบคายที่กลด่าพวกมุสลิมผมก็มุสลิมที่อยู่หน้าจอ สามพวกเรานึกจินตนาการตามผมนะครับสามภาพที่มันมาพร้อมกันนะครับ เครื่องบินชนตึกมุสลิมดีใจ คน แช่งประนาม มันมันมันสะเทือนใจมากนะครับ ผมในฐานะมุสลิมเนี่ยเฮ้ยคนสองสามร้อยคนบนเครื่องบินสามสี่พันคนบนตึกเวิลด์เทรดที่เขาตายโดยเขาที่ไม่รู้ว่าเขาผิดอะไรเนี่ยเฮ้ยมุสลิมสอนเราดีใจ อิสลามสอนว่าให้เรามีความสุขเหรอ เฮ้ยมันเป็นไปได้อย่างไร มันเกิดคำถามขึ้นมากมาย เฮ้ยอิสลามสอนมองอิสลามสอนให้เรามองคนอื่นอย่างไร สอนให้เราอยู่ร่วมกับคนอื่นอย่างไร ก่อนที่ผมจะไปเรียนผมก็งูงูปลาปลา เรียนฟัดดูอีนที่มัสยิดละหมาดเป็นอ่านกุรอานเป็น แต่ถามลึกๆอิสลาม สอนเรื่องพวกนี้อย่างไรผมผมก็ตอบไม่ได้ครับ แต่เป็นจุดที่ทำให้ผมจะต้องสนใจที่จะมาศึกษามาค้นคว้า และจะต้องนำมาพูดคุยกับพวกเราครับมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่ผมไม่เคยเรียนรู้มาก่อนในอิสลามซึ่งผมจะเล่าให้พวกเราฟัง มารู้ทีหลังครับว่าไอ้ที่มุสลิมโห่ร้องดีใจมีความสุขกลายเป็นภาพเหตุการณ์ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าสองสงครามอ่าวเปอร์เซีย คนละเหตุการณ์คนคนละบริบท แต่ทันทีที่ภาพมันออกมาอย่างนั้นพวกเรานึกดูครับคนทั้งโลกเนี่ยเขาจะมองมุสลิมนั้นป่าเถื่อนขนาดไหน ใจดำขนาดไหนอะคนตายไม่รู้กี่พันอะมีความสุขดีใจ เนี่ย อีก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 ภาพหนึ่งเดี๋ยวผมจะชี้ให้ผมว่าทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้นะครับเป็นเป็นเว็บไซต์ครับที่บอกว่าในอียิปต์หมู่บ้านแห่งหนึ่งเนี่ยมันมีมุสลิมจับเด็กอายุสิบห้าโยนลงมาจากตึก ภาพนี้ครับถามว่ามีเด็กตกลงมาจากตึกจริงไหม จริงครับ ลอยอยู่กลางอากาศเลยครับ ผู้หญิงอายุสิบห้าหญิงคริสเตียนครับถูกมุสลิมโยนลงมาจากตึกชั้นสาม แต่ถามว่าอียิปต์ตอนนี้เป็นภาษาอาหรับแล้วเหรอครับภาษาอาหรับนี่เปลี่ยนเป็นอย่างนี้แล้วเหรอครับ พวกเรา ต่อไม่รู้เนี่ยก็รู้ครับว่าเป็นภาษาอะไรครับ ภาษาจีน เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนเด็กอายุสิบห้าตกลงมาจากตึกจริงครับจับภาพปิ้งออกมาแต่พวกเราดูครับจับแพะชนแกะ แล้ว สื่อคนที่อ่านนะครับ ก็มีเด็กจับตึกเฮ้ยมีคนจับตึกจริง เพราะฉะนั้น ผมจึงชอบมากครับมันมีนักสังคมวิทยาผมเรียนมาทางสังคมวิทยาครับชองโบริยาเนี่ยจึงพูดครับว่า ให้เราต้องระวังครับเราอยู่ กับโลกในโลกสมัยใหม่ทุกวันนี้ที่สื่อมีพลังอย่างมากมีอิทธิพลอย่างมากนั้นบางครั้งภาพลวงตาเนี่ยมันถูกทำให้เป็นจริงเสียยิ่งกว่าความเป็นจริง มันไม่ใช่เรื่องจริงเลยครับแต่มันถูกทำให้เป็นจริงเสียยิ่งกว่าความเป็นจริงเลยครับ เครื่องบินชนตึกตุ้มมุสลิมดีใจ จะจะดูในทีวีมันจะจะละ คนตกจากตึกตกจริง แต่กลายเป็นจับแพะชนแกะไม่ไม่จริงเลยอ่ะแต่ถูกทำให้เป็นจริงเสียยิ่งกว่าความเป็นจริง นั่นคือสิ่งที่ถ้ามีพี่น้อง เพื่อนต่างศาสนิกอยู่ในที่นี้ผมก็อยากจะเตือน ให้พวกเรารับสื่อต้องระวังในขณะเดียวกันมุสลิมเราก็ต้องระวังเช่นกันครับ ต้องระวังยังไงครับ เนี่ย กรณีของครูสุวรรณีเนี่ยเคสคลาสสิกมากสำหรับผมเลยครับ ครูสุวรรณีต้องเดินทางมา สำนักจุฬาราชมนตรีครับมาถ่ายรูปสำนักการกรรมการจริงๆมาหาผู้แทนนะครับจุฬาราชมนตรีอาจารย์ตอบรอนีเนี่ยอยู่บ้านเหนือเนี่ย ในฐานะผู้แทนจุฬาราชมนตรีมายื่นมาชี้แจงครับว่าสิ่ง ที่เกิดขึ้นใน Facebook นั้น ไม่ใช่เธอทำครับ เกิดขึ้นอะไรใน Facebook ของครูสุวรรณี account ของครูสุวรรณีเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โห ไม่รู้จะใช้คำยังไงครับด่าอัลเลาะห์แบบด้วยคำหยาบคาย ไม่รู้จะหยาบยังไงอะครับ ผมเห็น Facebook อันนั้นเลยนะครับ สิ่งที่ผมทำก็คือหลังจากเห็น Facebook อันนี้ปุ๊บเนี่ยผมเข้าไป Google ชื่อครูสุวรรณีนามสกุลเข้าไป มีตัวตนจริงครับเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งจังหวัดอุดรธานี เฮ้ย มีผังชื่อสุวรรณีมีรูปภาพจริงเลยครับ แต่กลายเป็นครูสุวรรณีบอกว่าอะไรครับนี่ครับ ไอคนที่ไปโพสต์เป็นอดีตสามีของตัวเองที่เลิกกันไปมาตามง้อตามขอคืนไม่คืนไม่เอา ผมว่าดีแล้วที่เธอไม่เอา ก็เลยมาแฮ็ก account เสร็จแล้วก็เข้าไปด่าอิสลาม ด่าอัลลอฮ์ โอ้พวกมุสลิมเราพอเห็นคนมาด่าอัลลอฮ์นี่ก็ของขึ้น ก็ถล่มถล่มเลยครับโอ้โหจะไปฆ่าครูสุวรรณีแล้วครับ เพราะฉะนั้นต้องมีสติ ขึ้นหน้าหนึ่งเลยครับ โล้นแสบปลอมเฟซเมียโพสต์ด่า เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลังอยู่ในโลกแบบเนี้ยที่เราจะต้องต้องระวังนะครับต้องมีสติ การ อิสลามโมเบียโฟมอิสลามโมโฟเบียโลกผมเรียกมันว่าโลกเกลียดกลัวอิสลามแพร่กระจายไปอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ผมผมไม่เคยคิดว่าว่าว่าในชีวิตจะได้เห็นเพราะอะไรครับเพราะ คนรุ่นพ่อผมที่อพยพเป็นมุสลิมมาจากเมืองจีน มุสลิมมาจากเบงกาลีมุสลิมมาจากปากีสถานมาจากอินเดียในภาคเหนือเราจะมีอยู่กันหลายชาติพันธุ์เข้ามาเนี่ย คนรุ่นพ่อผมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยแต่งงานกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมครับคนท้องถิ่นคุณแม่ผมเนี่ยเป็นมูอัลลัฟนะครับมารับอิสลามเนี่ยตอนแต่งงานกับพ่อเพื่อนผมเยอะมาก คนท้องถิ่นเขาให้การต้อนรับเขาให้การยอมรับคนที่เป็นมุสลิมครับเพราะอะไรเฮ้ยเป็นพ่อค้าเฮ้ยไม่กินเหล้าไม่เล่นการพนันเฮ้ยมีอาชีพมั่นคง ภาษาคำเหนือคำเมือง concept ของคนไทยเนี่ยเขาบอก มีลูกสาวแล้วเอาไปให้คนแต่งงานกับคนพวกนี้เนี่ยเหมือนกับฝากผีฝากไข้ได้อะ เขาเขาเขาคิดอย่างนั้นอ่ะเพราะเป็นคนดีละหมาดถึงเวลาละหมาดเขาให้การยอมรับ จนผมไม่คิดหรอกครับว่าวันหนึ่ง ชีวิตผมห้าสิบกว่าปีจะได้มาเห็น การต่อต้านอิสลามที่แพร่ระบาดไปในภาคเหนือเกิดขึ้นได้ยังไง นะครับ แม้แต่ใน ฉะเชิงเทราแปดริ้วอะพวกเราครับดงมุสลิมอะครับ ทำมัสยิดเลยครับยกป้ายขึ้นมาต่อต้านที่แปดริ้ว กลับมาที่เชียงใหม่ โอ้พระมหาพิชาติไปเชียงใหม่นะครับไป ประชุมที่โรงแรมแห่งหนึ่งครับ ถ้าต่อไปใครฆ่าพระเราจะต้องเผาหนึ่งมัสยิดเอาไหมโอ้โหคุณพระก็ สลดหดหู่มาก นะครับ ฮาลาลเชียงใหม่พวกเราได้ยินผมจะไม่ลงรายละเอียดไม่ลงลึกหรอกครับแต่อยากเพียงแต่อยากจะบอกว่าผมอยู่ในเหตุการณ์ฮาลาลมาตลอดเพราะผมอยู่ในกรรมการอิสลามประจำจังหวัด มันเป็นเรื่องการเมืองแย่งชิงพื้นที่ การเมืองแย่งชิงพื้นที่คณะกรรมการอิสลามต้องการขอพื้นที่ของไอ้ กรมธนารักษ์ทำสวนอุตสาหกรรมฮาลาล พอเราขอปุ๊บอบจ.ขอเพื่อที่จะทำบ่อทิ้งขยะ นะครับ พอในที่สุดกรรมการเอ่อที่เอ่อ ให้มีมติให้เราไปทำสวนอุตสาหกรรมป้ายขึ้นพึบ นะครับผ่านนักการเมืองท้องถิ่น ไปคุยกับพระเอาพระออกหน้าอีก พระในท้องถิ่นไม่เอาฮาลาลอะไรต่างๆขึ้นนะครับพึบ สิ่งที่น่ากลัวคืออะไรครับ ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องการเมืองแต่เราไปเอาศาสนาเข้ามาพอศาสนาเข้ามาเนี่ยมันความขัดแย้งความหวาดระแวงความเกลียดกลัวมันไม่ได้อยู่แค่ในเชียงใหม่ไม่ได้อยู่ในภาคเหนือมันมันขยายออกไปได้ทั่วมันไม่มีขอบเขต การเมืองไม่สามารถที่จะมาจัดการได้ตรงนั้น นะครับเป็นเรื่องที่เสียดายน่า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 หดหู่ใจเป็นอย่างยิ่งนะครับมีก็มีทีวีมีอะไรมาสัมภาษณ์ผมผมก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นความเข้าใจโอ้โห ถ้าเกิดทำสวนอุตสาหกรรมที่ดอยเต่าเนี่ย ไอ้พวกปัตตานี สองหมื่น คนจะมาอยู่ มันเอามาจากไหนอะ สองหมื่น คนเอาปัตตานี สองหมื่น คนจะมาอยู่นะครับจะเป็นของมุสลิมจะคือข้อมูลที่เราเล่นที่เอามาเล่นกันเนี่ยคือข้อมูลโกหกตอแหลทั้งนั้นนะครับ แต่คนเชื่อครับ ก็มีคนส่วนหนึ่งครับที่เขาเชื่อ นะครับซึ่งตัวนี้เป็นเรื่องที่ที่น่ากลัวอย่างมากนะครับ ผมก็ได้แต่บอกนะครับว่าจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ก็เป็นแรงงานที่มาจากมาจาก ดอยเต่าทั้งนั้นแหละครับทุกวันนี้แรงงานดอยเต่าต้องไปทำงานที่ที่ซันสวีทที่สันปะตองครับขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ อีกหลายสิบโล ซันสวีทขอฮาลาลของกรรมการจังหวัด ปีหนึ่งส่งออกเป็นพันๆล้านนะครับ พนักงานเยอะมากเป็นพันๆนะครับเสร็จแล้ว เนี่ยคนส่วนใหญ่ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่มุสลิมทั้งนั้นนะครับ ตอนนี้ หนึ่งแสนหกหมื่น ผลิตภัณฑ์ หกเจ็ดพัน สถานประกอบการ ส่วนใหญ่ก็ไม่คนไม่ใช่มุสลิมทั้งนั้นแหละครับ ที่เขาเห็นว่ามันมีศักยภาพที่ในเป็นจะเป็นประโยชน์ในการส่งออกในการขายสินค้าการตลาดของเขา เขาก็มาขอนะครับ แต่กลายเป็นเอาเรื่องศาสนาเรื่องพวกนี้มาโยงให้เป็นเรื่องศาสนา นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่อันตรายอย่างมาก
สมัครสมาชิกทีวีสำนักจุฬาวันนี้ พิเศษเพียง หนึ่งพัน บาทต่อปี รับบัตร ไอ พลัส เอกสิทธิพิเศษสำหรับทีวีสำนักจุฬา รับส่วนลดจากร้านค้าชั้นนำที่ร่วมรายการ พร้อมรับสัมมนาคุณการประกันอุบัติเหตุจากทิพยตากาฟุนตามเงื่อนไขที่กำหนด สอบถามรายละเอียดได้ที่ call center โทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก หก หรือศูนย์บริการธุรกิจโทรทัศน์สำนักจุฬาราชมนตรีใกล้บ้านท่าน